ก็ผมก็ติดตามสถานการณ์การชุมนุมและก็ติดตามในตามสื่อ แล้วก็การรายงานจากเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคง แล้วก็ยิ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานก็ได้ได้พบปะกันหารือกันนะครับ เพื่อหาแนวทางที่ปลอดภัยให้กับทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะในเรื่องของสิทธิการชุมนุมก็ขอให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายประการที่หนึ่งนะฮะการขออนุญาตหรือขออนุมัติอะไรก็แล้วแต่อันที่สองก็คือจะต้องไม่มีการใช้ความรุนแรงวันนี้ท่านก็เห็นแล้วในสถานการณ์มันเกิดขึ้นเริ่มมีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะจ๊ะความเข้มเข้มข้นเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องมากขึ้นผมเคยประกาศไว้แล้วว่าจะต้องไม่มีการใช้ความรุนแรงใส่กันนะวันนี้มันมีประจักษ์พยานชัดเจนนะมีรูปถ่ายมีอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วตำรวจกำลังดำเนินการอยู่นะในการใช้อาวุธต่างๆทั้งหมดท่านต้องเห็นใจเจ้าที่ตำรวจเขาด้วยเขาพยายามที่จะทำด้วยความนุ่มนวลละมุนละม่อมแต่มันก็มีการใช้กำลังต่อเจ้าที่ตำรวจนะเจ้าที่ตำรวจก็บาดเจ็บไปหลายนายด้วยกัน
เป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษขึ้นมาอีกค่ะ
ไม่มีอะไม่จำเป็นอะ
มันมันจะกระทบอะไรที่
กระทบสิกระทบเสถียรภาพของประเทศไงความเชื่อมั่นของประเทศไงต่อไปใครจะไปใครจะมาใครจะมาลงทุนเราถ้ามันมีการใช้ความรุนแรงกันอยู่แบบนี้นะความเชื่อมั่นของเราในสายตาของชาวต่างประเทศก็ลดลงลดลงแล้วการค้าการลงทุนต่อไปจะทำยังไงนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาในอดีตมาแล้วนะแล้วในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องเร่งเสริมในเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจคนที่รับผลกระทบมีมากกว่านะต้องคำนึงถึงคนทั้งประเทศด้วยแล้ววันนี้สถานการณ์มันไม่ใช่มันไม่น่าจะใช่เวลาแต่ผมก็ไม่ขัดข้องอ่ะถ้าจะมีการดำเนินการอะไรกันต่อไปก็เป็นเรื่องของสภานะจ๊ะ